สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนก็ เมื่อกี้เราไปทำอะไรกันมา
เราเพิ่งไปตรวจโควิดรอบสุดท้ายมานะคะ
ใช
ก็คือต้องบอกก่อนว่าเราตรวจทั้งหมด
่
3 รอบปะ ก็คือตอนที่มาถึงแล้วก็
ใช่ อาทิตย์แรกใช่
ผ่านไปวีคนึงแล้วก็วันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะรอผลสักแบบน่าจะวันสองวันนะเป็นไงเจ็บไหมเพร์ล
ใช่ เพราะว่าไม่เจ็บเท่ารอบแรก แต่ว่าก็ยังแสบอยู่
เพราะว่ารอบนี้มันจะเหมือนแบบจมูกก็ยังเยียลึกเหมือนเดิมนะ
อืม
คือแสบจมูกมาก <laughs> แต่ว่าแบบเราจะชินกับการ <laughs> ที่เราโดนไป2
ใช
รอบแล้วแหละมันก็เลยไม่ค่อยเท่าไหร่
่
ก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงไปดูกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือพยาบาลอะโทรมาแจ้งเราว่าผลตรวจโควิดของเราทั้งสองคน
อือฮึ
เอฟเฟกต์
<laughs>
คือว่าเขาบอกว่าผลของเราเนี่ยมันไม่ชัดนะคะ ทางแบบ
อือฮึ
แลบของโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยต้องส่งผลไป repeat ต่อทีเนี้ยมันจะทำให้ผลของเราล่าช้ากว่าเดิม เพราะว่าเหมือนแบบตอนแรกเราจะได้ออกจาก quarantine วันจันทร์ แต่ว่าทีเนี้ยเขาบอกว่าแบบผลอะพยาบาลก็ยังไม่ทราบว่าผลจะมาแบบ
ใช่
ตอนเย็นหรือตอนค่ำหรือตอนกลางคืนตอนดึกอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็ยังไม่แน่ใจ แต่ว่าผลสรุปก็คือเราจะได้ออกวันอังคารแทนนะคะ เพราะว่าก็ต้องนอนรอผลอีกหนึ่งคืน เพราะว่าจริงๆเนี่ยเหมือนแบบเขาให้ choice ว่าเราแบบจะสามารถไปแบบจองห้องนั่งรอที่โรงพยาบาลได้ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ความเสี่ยงสูงนะเราก็เลยไม่อยากไปโรงพยาบาลอะไรอย่างนั้น ก็เลยต้องนอนโรงแรมอีกคืนนะคะ แต่ว่าแบบหลักๆก็คือเดี๋ยวเราจะเก็บของเตรียมไว้ก่อน แบบวันก่อนออกจะได้ไม่แบบ
ใช่
เร่งรัดเกินนะ
ค่ะ
แล้วเจอกันค่ะทุกคน
คิดว่าพรุ่งนี้จะได้กลับบ้านไหม
ได้กลับทางมาติดโควิด
อยากกินอะไรไหม
ไม่อยากกินอะไรเลยนอกจากแซลมอน
โอ้ใช่ว่าอยากกินแซลมอน
เชื่อป่ะว่ายายจะแบบ เตรียมข้าวให้เหมือนแบบ เราไปรบมา3 เดือนอะ ชัวร์ๆ
จริงๆจะบอกว่าจริงๆอยู่โรงแรมมันก็กินดีๆอยู่นะ
อันนี้แบบครั้งแรกครั้งสองป่ะที่เราถ่ายตอนมีแสงข้างนอกอยู่ ที่เหลือถ่ายตอนกลางคืนหมดเลย
แต่คืออีกแบบจะถึงมันจะมีแสงอยู่แต่คือแบบ8 โมงง่วง ค่ะก็พวกเราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ
ใช่อย่างที่บอกไปตอนนี้ประมาณ 11 โมงเช้าแล้วนะคะ <laughs> เวลานอนของพวกเรามันค่อนข้างจะ แบบเหมือนแบบกลับมาจากอังกฤษอยู่ไทยหรือว่านอนทำโซนอเมริกา <laughs> ก็นั่นแหละทุกคนขอไปนอนก่อนนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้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 ง
แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้พวกเราก็ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย